อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
คาร์ลอส โซเล่และกอนซาโล รามอสมีอาการป่วยเล่นงานทำให้พลาดช่วย PSG วันอาทิตย์นี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงมีคิวลงเล่นนัดสำคัญที่ลีกเอิงวันอาทิตย์นี้ โดยแชมป์เก่าต้องออกไปเยือนลีลล์ซึ่งก่อนลงสนามมีปัญหากวนใจลุยส์เอริเก้พอสมควร หนึ่งในนั้นคืออาการป่วยเล่นงานโซเล่จนไม่มีชื่อเดินทางไปกับทีม เช่นเดียวกับรามอสกองหน้าโปรตุเกสที่มีอาการหนักตั้งแต่ช่วงก่อนลงสนามกับดอร์ทมุนด์ไม่กี่ชั่วโมง ทั้งคู่จะพลาดเป็นตัวเลือกในเกมปะทะทีมตราหมา จากนั้นจานลุยจิ ดอนนารุม่าติดโทษแบน ส่งผลให้อานาเตนัสจะได้ลงทำหน้าที่ผู้รักษาประตูอีกนัด แต่ลุยเอริเก้ยังมีข่าวดีเพราะอุสมันเดเบเล่พ้นโทษแบนจากเวทียุโรปพร้อมกลับมาลากเลื้อยริมเส้นทางขวาตามเดิม ตอนนี้ PSG มี สามสิบหก คะแนนจากการลงสนาม สิบห้า นัด มีแต้มทิ้งห่างนิสกับโมนาโก เพราะทั้งคู่เพิ่งปราชัยในเกมล่าสุด ลูก้า เอร์นองเดสต้องเผชิญความท้าทายครั้งใหม่ในอาชีพการค้าแข้ง จึงตัดสินใจย้ายมาเล่นให้กับ PSG กองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ของ PSG เปิดเผยเหตุผลที่ทำให้เขาบอกปัดข้อเสนอใหม่จากบาเยิร์นมิวนิกเพราะต้องการความท้าทายในอาชีพการค้าแข้ง โดยเฉพาะกับสโมสรที่ทะเยอทะยานอย่าง PSG หลังจากผมได้รับบาดเจ็บในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด บาเยิร์นยืนเคียงข้างผมและทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าผมจะกลับมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อผมเริ่มวิ่งอีกครั้งกลับคืนสนามและฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีม ผมรู้สึกเหมือนกำลังเดินออกจากอุโมงค์อันยาวไกล มันเป็นช่วงเวลาที่ผมถามตัวเองว่าผมสบายดีไหมที่นี่ ผมเห็นตัวเองอยู่ที่นี่ต่อไปอีกสี่ปีหรือไม่ หรือผมอยากจะหาความท้าทายใหม่ในประเทศที่ผมไม่เคยได้เล่นแต่ผมรู้จักดี ผมคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นทั้งหมด ผมยังคิดถึงบาเยิร์นด้วย เพราะการบาดเจ็บครั้งใหญ่ พวกเขาเชื่อใจผมและเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้ผม ผมวางแผนทุกอย่างลงบนโต๊ะ และเนื่องจากผมเป็นคนที่เป็นธรรมชาติชอบความท้าทาย ผมบอกกับตัวเองว่าถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแปลงและย้ายไปปารีส สโมสรที่มีความทะเยอทะยานอย่างมาก